สวัสดีเป็นทางการครับผมเนาะ เนาะ เมื่อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะ ของปู่วัดป่าอุดรเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตัวใด ผู้ที่เน้นให้ตัวใด รอติดตามและการรับชมรับฟังนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อ เอารอติดตามไปด้วยกันครับ
นี่แต่วันที่
เป็นที่ใดไปพี่น้อง
ปู่เพิ่นลืมบ่ไม่เบิ่งแต่วันที่12นั่นไหมนั่นไหม
อืม
วันที่12วันช่างช่องมันเขามาถามปู่จังค่อยเอามาให้เบิ่ง
เออ
แม่ นี่คือเขาคักแต่สนอง
ว่า ระวังไว้ตัวสัตว์เว่าอยู่นี่เรื่อง
โอ้ วังเฮ็ดกับเบี้ยงกับเขาดิเขาต้อง วังเฮ็ดกับเบี้ยงกับเขาต้องสองหัวสามหัวดิ
เขาครับผม
แม่นแม่นแม่นค่ะกระเบื้อง
วังเฮ็ดตารางน่ะ
อยู่กองกระเบื้องเมื่อเนาะ
แม่น
ปัว
กองกับเบี้ยงกับเขา บัดนี้ก็เลยอัน มาถามมื้อนั้นนั่น บินนั่นเพราะว่าวังเทถนนออกไปกับเขาสามตัวตัวเด้
ค่ะ
เทจากอันนี้
อ่าอ่านา
สี่คิวมือนั่น
ครับผม
เขาสามตัวตัวเด้หัวนั่นก็เลย บัดมาเทรองน้ำอีกก็ยังมาเข้าอีกบัดบ่เดี๋ยวมาให้เบิ่งยังวะ
โอ
โอ
เนี่ย้วันที่12ไปซื้อของอ่ะน่ะ
้
ค่ะ
เนี่ยวันที่12 12 13 14 15 16เนี่ย
16เลข
สี่มื้อมันก็คันแม่น พากันเข้ามานั่นก็สิได้ถามเอา
ครับ
ถาม
ก็
ผม
โป๊ะแล้วจะปูอืม
สิได้เห็นเนี่ย บัดนี้ปู่สิเอามาให้เบิ่งนำได้บัดนี้
หืม
เนี่ยซุ่มสั่งมาใหม่ซุ่มเฮ็ดนี่เนี่ย
ไม่ได้บาดดิ
อ
ซุ่มมาใหม่
หารอบใหม่รอบใหม่
อันนี้อันเก่าเนาะ
แม่นค่ะ
อ่า
อันนี้อันเก่าห้าเทียมันเข้าบัดนี้นี่
ปู อืม
อันนี้วันที่22บ่ อันนี้วันที่19นี่
โอ้
วันที่19
บินซื้อหินซื้อทราย
บินซื้อของ
ครับผมโอ้
ก็แม่นเอามาบางหวดนั่นวันที่
ที่ผ่านมาเจ็บปัวหมด
12 มันก็ แม่นเลยนั่นแหละตึมเลยเดี๋ยวนี้ แตกโป๊ะ3ตัวเลยเดี๋ยวนี้
เอาอันนี้คือบินซื้อของงวดนี้
บินซื้อของงวดนี้นี่
อ่า
วันที่ 19อันนี้วันที่ 22ซื้อของมาสองเทียเนี่ย
ครับผม อื ม ก็ซื้อของมาเฮ็ดที่ว่านี่แหละเนาะปูเนาะเฮ็ดทางลง
เพิ่นถวายมาคนละเล็กคนละน้อย
อ่า
ทั้งสองถวายมาน้ำแน่นี่ละ
อ๋อ
ปู่ก็เลยเอาร่วมกันได้พันกว่าเนี่ยนะ
ครับผม
ก็เลยสองบินสามบินก็เป็น3,000 กว่าพุ่นละ
อืม
ก็เลยมาร่วมเอาสั่งมาทีละน้อยนะ
ครับผม
ได้มาซ้ำนี่พันกว่านี่ก็เอาไปสั่งมาจังซี่นะ
อ่าโอ
ก็มาเฮ็ด
้
อันนี้คือสิบสิบงามแต่ปู
ฮะ
บินเนี่ยคือสิบสิบงามแต่นะ
ใช่ก่อน
นี่บินนี่
อันเนี้ย มันเขียนใส่ข้องศาสตร์จังซี่ล่ะมันเลยเป็น ข้องบ่ชัดนั่นปานใดบ่เอาในห้องนะ
อืม
เออสิบสิบ
มันเขียนใส่ห้อยศาสตร์นะ มันเลยเป็น
อ้าว10นี่ตรงกันเลย
101นี่ติ
อ่าก็ตรงกันไหมอะแท้
เอา
อืม
คือตรงกันคือความฝันกูอีเด้ล่ะเนาะ
หืม
เขาสูนกันฆ่ากันแหม
อ๋อผู้หนึงอ่ะเต้
คนผู้เดียว
เออ
คนผู้เดียวนะคะปู
น่ะแหม
ผู้เดียว
ลืมตีตัวนี้นำเด้ล่ะ
อ่า
อืม
เอามันก็เข้ากันตัวเนาะปู
อันนี้มันเป็นปัญหาเนาะ
อ่า
บ่แน่ดิเพราะว่ามันคนผู้เดียวแม่นบ่ล่ะเขาสูนให้มันนะ
อืม ครับผม ครับผม
เทิงเหยียบเทิงยำว่ามันสิตายนะ
เออ
บัดเขาหนีมาแล้วลูกปองงองขึ้นได้นะ
<laughs> โอ้แต่ว่ามีสองบินนี่เนาะปู
อันนี้เอามาให้เบิ่งเป็นหลักฐานนำเพราะว่า
เป็นหลักฐานนะพี่น้องเด้อ
อันบางหวดบางหันมันเข้านะ
เขาไม่เห็นอยู่เนาะปูเนาะ
ก็เห็นอยู่นี่ราคาแล้วก็มือไปสั่งของนี่ก็หูอยู่นี่12เนี่ย
อืม อืมครับผม
ปู่เพิ่นบ่ได้เอามาให้เบิ่ง
อืม
บัดมาเบิ่งแล้วโอ้ยลืมตัวแล้วบัดแต่กระเบียงมันก็เคยออกซั่นดอก
ว่าออกมาอยู่เป็นสองสามงวดแล้วบ่ปู
กระเบียงก็ออกได้วังกระเบียงนะ
ครับ
กระเบียงเบอร์กระเบียงกล้องกระเบียงก็ออกหมด
อืม
นั่นล่ะบัดนี้ห้วย มันเผลอบ่ได้ตัวนี้ซั่นดอก
เออ
วังอันเทค้อนขีดอันออกไปหน้ากุฏิไปหาใส่อันหัวละข้างก็3ตัวโตที่หัวนั้นก็เลยแต่ว่าหัวนั้นได้ออกเด้
ครับผม
หัวนั้นได้ออกเด้หัวนั้น
อืม อืมอืม
ได้ออก
พี่น้องงวดนี้ก็อย่าลืม
อืม
เนาะ
เอาไว้เบิ้งเอาไว้เบิ้ง
บินซื้อของพี่น้องเนาะ
ค่ะ
บินซื้อของ
อาจจะเป็นที่เด็ดของ งวดนี้ก็ได้
อาจจะเป็น
เพราะว่ามันตรงกันได้10 น่ะตรงทั้งสองบินพุ่นได้มา
ตรงกัน 10เนาะ แต่ว่าบินนี่เนาะตรงกับ ปูนิมิตฝันต่องวด
แมนลืม
เนาะ
ตีตัวนี้เนาะ
อ่า
ตีตั้งแต่อัน150นั่นนะ
อืม
หาเทียมันมา010นี่จังได๋เอาที
อืม <laughs>
มันศูนย์เที่ยงแม่ที
เออ501จังซี่ก็มีโอกาสได้ปู
เออมันอยู่นำ
แม่นนี
มัน
กันเนี่ย
่อันนี้เนาะ
อื
นี่อันเฮาลงไว้นี่เนาะแต่ว่านี่ล่ะก็ผู้เสียนโทษเอิ้นนั่นน่ะ
โอ้ ครับผมวัน
ว่ามันได้เป็นโตวะนี่
อ๋อ
เออ
เป็นโตแต่ว่าที่แรกว่าสิบ่เอาดอก
เป็นตัว
มันขึ้นหลายตัวแท้จังซี่นะ
มันเป็นยังไงเป็นตัวนี่อันนี้ยังเป็นตัวปู
อัน เป็นตัวจังซี่เด้อสิเว้าสู่ฟังบ่นี่เอา
เป็นตัวเลขนี่บ่
อันนี้สิเว้าสู่ฟังบ่นี่อันที่แรกประมาณตี 6 ทุ่มกว่าประมาณตี 1
มือใดปูบาทนี่
หลายมื้อเลยดิ
หลายมือแล้ว
ปู่ก็เลยว่า ในนิมิตนั่นปู่ก็เลยว่าโอ้มันคือหลายตัวแท้คือให้แล้วคือบ่แล้วซั่นดอกเอามาหยังหลายตัวแท้ให้แล้วก็แล้วตัวนั้นบัดนี้ปู่ก็เลยผัวเมียไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำกลับมาอีกมานอนอีกฝันอีกบัดนี้
อืม
โอ้
คมให้อยู่หั่นไหม
อืม
หึ
คมมาให้
โอ
คม้มาให้แต่ว่าบ่รู้ว่าภูมิเลยเพิ่นบ่ปรากฏภูมิให้
บ่ได้บอก
คันคือบางนึงหั่นบางปูโดดน้ำลงไปจมสินะจมโคลนน่ะนะที่จมน้ำตายนะ
อื ม ครับผม
อันนั้นฮู้จักภูมิได้เพิ่นบอกว่าภูมิเบิดที่ 7557น่ะอายุมันออกอายุปูเลยว่ายันมันนั่นเลยบ่ให้ออกนะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ว่าฝันบ่ดีนะ
อ
มันก็เลยออกอีหลีนะ
ื ม
บัดนี้บ่ฮู้จักหม่องแต่ว่าแห่งคุ้มใหม่
อืม
เอาจนว่าสิแจ้งพุ่นละไป ว่าสิบ่เอาก็เลยว่าโอ้ย
เพิ่นอยากบอก
บัดแจ้งกันมากเลยห้วย โอ้ยเลขคู่เดียวนึงตัวบ่เอาจังได๋ซั่นเนาะเกิดว่ามันแม่นอีหลีก็สิคือจังมังนึงหั่นเจ้าของว่าจะบ่เอามันออกมาบัดนี้บ่ออกอีหลีนั่นซั่นดอก
อื
ครับ
ม
อายุนะ
ผม
ค่ะ
อืม เอา
อันนี้เป็นเลขสัญจร
หืม
เพิ่นว่า งวดนี้มันบ่ออกอยู่หั่นนี่เป็นออกสัญจรว่าซั่นออกอยู่สระบุรีบ่
สัญจรยังล่ะปู
จักแล้วล่ะปูออกขัดจอดเจ้
สระบุรีเฮ้ยหยัง ว่าซั่นเพิ่นว่าสัญจรเพิ่นส่องเพิ่นเข้ามาเพิ่นว่าสัญจร
เจ้
ปานนี้กันว่าสัญจรมันสิมาจังซี่ปู่ว่า มันสิเป็นเป่าคือจังหวดเอ้าหวดนั่นก็ว่าออกสัญจรตัวหวด3332อ่ะนะ
อืม โอ้
ก็ที่มาแปลออกจากตัวนี้ละตัวเดียวนี่ละ
อื
แปลออกจากตัวเดียวนี่ละกันมันป้าสัญจรมันต้องมาจังซี่เนาะ
ม
อืม
อืม โอ
อันนี้ว่าเลขสัญจรมาแปลออกจากอันนี้ละ
้ ครับผม
แปลออกจากนี้แปลออกจากนี้หมดแต่ว่าอันเป็นตัวนี่มีคู่เดียวนี่
หืม
นี่อันเป็นตัว863เนี่ย
863
863นี่ได้เป็นโตเลย
เป็นตัว บอกเป็นตัว
อันนี้เป็นที่ไปที่มาเป็นความฝัน
เป็นความฝัน
ต่องวด
ต่อหวด
ปูปีปริศนาออกมา
แมน
กันไว้พร้อม อ่า
อันนี้ก็ฝัน
อ่า
อันนี้ก็ฝันว่าเห็นแม่ยิ่ง
ครับผม
เห็นแม่ยิ่งก็เลยมาตีว่าหาที่หาแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
บัดนี้มาฝันอีกเด้บัดนี้มาย้ำนี่ได้เห็นผู้น้องเนี่ยถ้าเขาเห็นผู้น้องผู้นี้มันจะออก14โลด
แต่ โอ้ขั้นเห็นขั้นฝันเห็นผู้นี่
ผู้น้องอันอยู่บ้านนั่นน่ะ
ครับผม
แม่ยิ่งเห็นมันผู้เดียว
อ๋อ
อืม
คันเห็นมันยามไหนนี่มันจะเป็นเลขตัวนี้แล้วก็เคยฝันเห็นมันแล้วก็มันเคยออกตัวนี้พร้อมนะ
โอ้14
ครับผม โอ้บ่เนี่ย
14 1441นี่ล่ะ แต่ว่าเห็นที่แรกนั้นบ่แม่นน้องนะเห็นผู้หญิงซื่อๆก็เลยว่าเอ๊ะผู้หญิงผู้เดียวนี่สิตีหยังมันนะ
ครับผม อืม อ่า
ก็เลยเอาน้ำเจ้าของมาใส่ว่าสี่หา
ครับผม
อืม
สี่หา บัดนี้ก็เลยมาฝันอีกบัดนี้
อืม
มาฝันเห็นมันบัดนี้เป็นคันมันเห็นที่อันนี่มันสิออกเป็น น้องนะน้อง
ครับครับผม
มันสิออกเป็น14เลย
อืม
หนึ่ง
14
แม่น
มันออกไปแล้วนี่นะปูเนาะ
มันเคยออกนะกันเห็นมันยามไหนมันสิเป็นเลขตัวนี้นะ
อืม เออคือปูเคยฝันเห็นพ่อ ก็สิออก
65
เออนั่น ฝันเห็นแม่ก็สิออกแบบหนึ่ง เห็นฝันเห็นพ่อเห็นผู้นั้นผู้นี้สิออกอีกแบบหนึ่ง
กันเพิ่นมาให้มันก็แม่นโลดดิ
ปูสิจำได้ทันที
แม่นจำได้
อันนี้เห็นน้องสาว
น้อง
ฝันเห็นยามไหนมันออกตลอด
ออก
นั่นพี่น้อง
มันไอ้ว่า เทียนหนึ่งมีเทียนหนึ่งแหละมันออกนี่เห็นมันสิมีเทียสอง
ครับผม
นี่เทียที่สองเพราะว่าฝันตะลุนเร็วนะ เห็นหัวนั่นเห็นอยู่ทั้งเฮียน มันอยู่กับผู้พอหัวนั้นมันออกทั้งสามตัวเด้
ครับผม
914หัวนั่น
อ
เห็นอยู่ทั้งเฮียนกับพอผู้พ่อเฒ่านะ
ื ม
อ๋อ
มัน ว่าเห็นอยู่น้ำกันนะ
ครับผม
เห็นอยู่ทั้งเฮียนหัวนั้นเลยออกบนบัดนี้มันอยู่ตารางบัดนี้
โอ
มันอยู่ทั้ง้ใต้ เห็นผู้เดียวพร้อม
หมายว่ามาเป็นคู่
หัวนั่นมันอยู่กับ พ่อเฒ่านะ
ครับผม
พ่อเฒ่า
อื
อืม
ม
เพราะว่าเป็นเฮียนพ่อเฒ่านะ
อืม
ครับ
อันผู้น้องนี่ก็เป็นเพื่อนเอิ่นเป็นน้ำในนั่นก็สิเป็นน้องเมียน่ะนะ
อื
อืม
แต่ว่า
ม
ก็เลยเอิ้นตะกี้เอิ้นแต่เขาอีเนาะถ้าเป็นตะโยมเนาะ
ครับผม
อีนั่นอีนี่จังซี่นะ
อ่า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 ปู
แต่อันเฮาเป็นพระแล้วก็ต้องอันเป็นเอิ้นว่าโยมแล้วเนาะ
อ่า ครับผม
แต่เราเป็นน้องนั่นล่ะ ก็เลยว่าคันเห็นมันยามใดนี่งวดนั้นเห็นมันอยู่กับผู้พ่อเฒ่า
ครับผม
เห็นอยู่ทางเฮียน งวดนั้นก็เข้าเด้เข้าทั้ง3ตัวเด้
โอ
เพราะว่าอยู่ทางเฮียนก็เลยตีเป็นเลขบนน่ะ
้
ครับผม
ก็เลยตีว่าผู้พ่อเฒ่าเป็นเก้า
อื
เก้าผู้มันก็จะเป็น 41ก็เลยเข้าเต็มๆเลยงวดนั้นก็เลย
ม
แต่ว่าจะออก14มันบ่ปู
แต่ว่าบัดนี้เป็นมันอยู่ตารางบัดนี้
ครับผม
เห็นอยู่ทางใต้บ่มีเฮียนนั่นนะ
อ่าอ่า
ตาราง
ก็เลยว่าต้อง สิบ่มาลางบ่14เนี่ยสิ
อื
1441นี่ล่ะ
ม
กลับไปนำเนาะ
เอาอย่าลืมกลับเด้อพี่น้องเด้อ
ที่แรกว่าแม่นน้องเนี่ยเป็นผู้อื่น
1441 เห็นเป็นผู้หญิงที่ซื้อ
ก็เลย ผู้เดียว
ครับผม
เกี่ยวหยังใส่ก็เลยมาตีเอาน้ำเจ้าของใส่ตีแต่น้ำเจ้าของเป็นหานะเพราะว่า
อ่าอ่าปูก็บอกอยู่ปูก็บอกอยู่
แม้แต่ตอนเห็นนั่นก็เป็นฆราวาส
ครับผม
บ่ได้เป็นพระก็เลยว่าเอาหาซีหานะ
อื
บัดนี้
ม
เลยเป็นที่แม่นตีบ่ถึงจังไดก็บ่รู้บัดนี้
อืม
เลยเห็นผู้น้องนี่ผู้ที่ มันเคยออก14เนี่ย
อ่าปู
ก็เลยเห็นมันมา
อืม
ก็เลยเห็นมันผู้เดียวก็เห็นฟันน้อยๆเท่านั้นแหละเห็นเท่านั้นล่ะ
ครับผม
ก็เลยว่าห่วยมันสิมาให้อีกว่าเลขนี่มันสิออก
อืม
14อีหลีบ่ซั่นนี่41 นี่บ่ซั่นนี่
อืมอืม
ย้อนขึ้นมาอีกแล้วปูเพิ่นเพิ่งออกไปนะปู
อืม
แต่ว่าเป็นฝัน3เที่ยเด้
ฮะ
เป็นฝัน3เที่ย
ครับผม
เที่ยแรกนี่ต่อหวดนี่เขาขากัน
อ่า อ่า
อันนี้นี่ส่วนนี่แปลออกนี่มานี่ อันนี้เลขสัญจรแปลออกจากตัวนี้ละ
ครับผมกันไว้กันไว้
มาส่วนนี่ เดี๋ยวเที่ยสองมานี่ เที่ยสองมาฝันอันนี้ก่อน มาฝันเห็นผู้หญิงก่อนเลยว่าตีว่าหาที่หาน้ำเจ้าของเสน้ำนี่
อ่า ครับผม
แล้วเที่ยสามมานี่
อ่า
เที่ยสามนี่มา ฝันเห็นตัวนี้ก่อนบ่วะ
ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ตาตองก่อนเลยปู
แม่นตัวนี้กับตัวนี้ต้องหมด
อ่า เห็นผู้หญิง
แม่น
ผู้เดียวคือกัน
ผู้หญิงผู้เดียว
ปูได้ตีว่าปูเป็นน้ำหา
แม่น
แต่ว่าก็บ่ได้เขียนก็เว่าอยู่ว่า41แต่ว่าก็
แต่ว่าเขาบ่ได้เขียน
บ่ได้เขียนเนาะ อันนี้ก็ต้องวดนี่ต้องวดมาต้องวดเลย
แม่นคู่นี่ล่ะคู่นี้ต้องหมด
อ่า
แล้วเริ่มมาฝันได้
กับ750นี่
พระแปรตัวนี้ออก
เพราะว่าเห็นอยู่หน้าแอดมินเลข 7ก็ได้เป็นกับตัวเดียวกัน
7 ตัวเดียวกัน7กับ1เนาะ
ครับผมกันไว้ซื่อ
บัดนี้เลยมาฝันได้เป็นตัวบัดนี้นี่ล่ะ
อ่า
จนว่าลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมานอนอีกยังคุ้มให้อีกไหมเอ้า
อื
อืม
มพี่น้อง
ยามมื้อเช้ามากก็เลยว่าเอ้าเลขตัวเดียวนึงเขียนไปรถคันบ่เอาคือว่าหันมันออก5 7 7หายดีมันสิใดนะ
เออ มันสิยากอีหยังเตี้ยเลขตัวเดียวลงเตี้ย
เลขคู่เดียวนึงซั่นดอก
ครับผม
แล้วก็เป็นโตพร้อมนะบอกเป็นโตพร้อมเลย
อืมโอ้ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเอาครับผม